เปิดโลกของการเรียนรู้สู่การเป็น Digital Education ด้วย dbook แพลตฟอร์มดิจิทัลสนับสนุนการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาต่อยอดผู้เรียนและผู้สอนยุค สี่จุดศูนย์ ที่เชื่อมโยงหนังสือเรียนและจักรวาลของความรู้บนโลกดิจิทัล สู่ขีดสุดแห่งเทคโนโลยีระดับ World-Class การันตีคุณภาพด้วยรางวัลระดับโลกตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ถึงปัจจุบัน dbook แพลตฟอร์มการศึกษา สี่ อรรถประโยชน์ สนับสนุนผู้เรียนเรียนรู้ด้วยตัวเอง สนับสนุนผู้เรียนได้เรียนรู้ด้วยตนเอง ด้วยสื่อการสอนที่ครอบคลุม หลากหลาย ต่อยอดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนได้อย่างไม่จำกัด ทรัพยากรการสอนและสื่อการสอน เพิ่มศักยภาพสูงสุดในการสอนให้กับครู ด้วยสื่อดิจิทัลระดับโลก ครบครันด้วย สาม ดี วี อาร์ วิดีโอ เกม บทเรียนดิจิทัล คลังภาพและเสียงที่ยอดเยี่ยม เพิ่มผลสัมฤทธิ์ในการจัดการเรียนการสอนอย่างมีคุณภาพ ห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์ประจำตัว เป็นห้องสมุด e-library ประจำตัว เป็นแหล่งเรียนรู้ดิจิทัลขนาดใหญ่ เปิดประตูสู่โลกความรู้ที่ไร้ขีดจำกัด คลังสื่อและเนื้อหาขนาดใหญ่ เป็นคลังสื่อหรือมีเดียการศึกษาขนาดใหญ่เพื่อการเรียนรู้และการสอน เป็น media center ของโรงเรียน คลังสื่อการศึกษาระดับโลก dbook ดีสำหรับนักเรียน ละเอียด ชัดเจน น่าสนใจ มีสื่อการเรียนรู้ด้วยตนเองมากกว่า หนึ่งหมื่น รายการ ทั้งตามหลักสูตรและเสริมหลักสูตร เชื่อมโยงโลกความรู้นอกตำราและห้องเรียน เพื่อการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ มีหนังสือไม่จำกัด ใช้ทรัพยากรของสถานศึกษาได้เต็มที่ ได้รับศักยภาพสูงสุดจากผู้สอน สร้างเสริมลักษณะนิสัย Lifelong Learning dbook ดีสำหรับครูผู้สอน พัฒนาทักษะครู สร้างสื่อและการสอน เพิ่มผลลัพธ์ของการสอน เพิ่มเนื้อหาและสื่อสอนได้ไม่จำกัด ลดภาระเพิ่มผลงาน ติดตามวัดผลผู้เรียนได้ง่ายขึ้นอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ทำ Flip Classroom ได้จริง dbook ดีสำหรับโรงเรียน ยกระดับโรงเรียนเป็น World Class เกิด Digital Transformation ขึ้นจริง ใช้ทรัพยากรเต็มที่คุ้มค่า สร้างครูพันธุ์ใหม่ได้จริง เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันทุกมิติ สร้างความสำเร็จให้ผู้เรียน dbook ดีสำหรับระบบการศึกษาไทย ปฏิรูปการศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม ลดความเหลื่อมล้ำ สร้างสมรรถนะสากลทั้งระบบ ช่วยแก้ปัญหาการศึกษาในระยะวิกฤต เกิดทักษะดิจิทัลทั้งระบบ dbook มีคลังสื่อดิจิทัลขนาดใหญ่ เพื่อการเรียนรู้ด้วยตนเองของผู้เรียน และคลังทรัพยากรการสอนของผู้สอนมากกว่า หนึ่งหมื่น รายการ ไม่ว่าเป็นเกมการศึกษา สื่อแบบจำลองสามมิติแยกรายวิชา วิดีโอการศึกษา บทเรียนดิจิทัล คลังภาพและคลังเสียง dbook รองรับการใช้งานผ่านเว็บเบราว์เซอร์และแอปพลิเคชันบนอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ทุกประเภท ทั้งระบบปฏิบัติการ Windows ระบบ Android และ iOS dbook มีหนังสือดิจิทัลและแบบเรียนอิเล็กทรอนิกส์ในระบบมากกว่า สี่ร้อยห้าสิบ เล่ม สามารถเชื่อมโยงสื่อประเภทต่างๆ เพื่อต่อยอดการเรียนได้ไม่จำกัด ครอบคลุม แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษา และเนื้อหาเสริมหลักสูตร เช่น สารานุกรมวิทยาศาสตร์ หนังสือพัฒนาทักษะด้านภาษาต่างประเทศ นิทานส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ความรู้ทั่วไปและอื่นๆ พร้อมชุดเครื่องมือสอนและเรียนรู้เต็มรูปแบบ ทำให้หนังสืออีบุ๊กธรรมดาเป็นหนังสือพิเศษด้วย Enrich Media เครื่องมือสร้างชุดข้อสอบและแบบฝึกหัดได้ถึง สิบสาม รูปแบบ ครบถ้วนตามมาตรฐานการศึกษาเพื่อยกระดับผลการสอบในทุกรายวิชา ทั้ง โอเน็ต และ ปีซ่า พร้อมมีระบบมอบหมายงานและจัดการการบ้าน ผู้สอนมอบการบ้าน นักเรียนส่งงานผ่านระบบ สะดวกในการติดตามและวัดผล dbook แพลตฟอร์มการเรียนรู้ระดับ World Class จะสามารถยกระดับโรงเรียนพัฒนาผู้สอนและผู้เรียนได้อย่างไม่มีขีดจำกัด สร้างโอกาสทางการศึกษา ลดความเหลื่อมล้ำ และสร้างมาตรฐานการจัดการศึกษาด้วยดิจิทัลของประเทศทั้งระบบได้อย่างยั่งยืน สัมผัสประสบการณ์ใหม่แห่งการเรียนรู้บนโลกการศึกษาดิจิทัลได้แล้ววันนี้ กับแพลตฟอร์ม dbook The Infinite Knowledge การเรียนรู้ในเรื่องที่ซับซ้อน เข้าใจยาก เห็นภาพไม่ชัดเจน จะไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป สื่อ Interactive ทรี ดี STEM เพื่อประกอบการสอนและพัฒนาผู้เรียน จะช่วยผู้สอนอธิบายเรื่องยากๆให้เป็นเรื่องง่าย ช่วยกระตุ้นความสนใจใคร่รู้ของผู้เรียนที่สามารถเห็นภาพและเข้าใจเนื้อหาได้ชัดเจนมากขึ้น สื่อ Interactive ทรี ดี STEM เป็นแบบจำลอง สาม มิติระดับ World Class มีผู้ใช้ใน สี่สิบ ประเทศมากกว่า สามสิบ ภาษา และยังได้รับรางวัลระดับโลกมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน สำหรับการให้บริการสื่อ Interactive ทรี ดี STEM ในประเทศไทย ผู้ใช้เลือกเรียนรู้ได้ สาม ภาษา อังกฤษ ไทย และจีน แบบจำลอง สาม มิติสามารถขยายและหมุนได้ มีอินเทอร์เฟซที่ใช้งานสะดวกและเข้าใจง่าย พร้อมคำและข้อความอธิบายประกอบ ภาพเคลื่อนไหว สาม มิติจะทำให้สามารถสำรวจได้ทุกมุมมอง เพื่อช่วยให้การสอนเข้าใจง่าย ผู้เรียนเห็นภาพชัดเจน มีแบบทดสอบความเข้าใจในแต่ละเรื่อง Interactive ทรี ดี STEM มีให้เลือกเรียนรู้มากกว่า เก้าร้อย รายการ ประกอบด้วย ทรี ดี คณิตศาสตร์มากกว่า หกสิบ รายการ ทรี ดี วิทยาศาสตร์กายภาพมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ รายการ ทรี ดี ฟิสิกส์มากกว่า ห้าสิบ รายการ ทรี ดี เคมีมากกว่า สองร้อย รายการ ทรี ดี ชีววิทยามากกว่า สองร้อย รายการ ทรี ดี วิทยาศาสตร์ทั่วไปมากกว่า เก้าสิบ รายการ และ ทรี ดี เทคโนโลยีมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ รายการ Interactive ทรี ดี STEM เหมาะสำหรับการจัดการเรียนรู้ทั้งในระดับประถมศึกษาและระดับมัธยมศึกษา ผู้สอนใช้สื่อ Interactive ทรี ดี STEM ด้วยแอปพลิเคชัน dbook ทรี ดี เปิดมุมมองใหม่ๆ เปิดโลกการเรียนรู้ด้วยสื่อ Interactive ทรี ดี STEM ได้แล้ววันนี้